แม่ไปเป็นคือแม่ข่อยบ่สาวเบิ่งดูโทรศัพท์ข่อยไปย่างไปไกลไปโตะเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เธอจ้าฉันละว่าว่าคือบ่ถิ่มแน่แม่ว่าบ่ได้ว่าข่อยเอาไว้รับ message ว่าซั่นเอาไว้รับ message พี่น้องจักรุ่นใดรุ่นยาป้าคนผู้เดียวนางว่าแต่ละเครื่องใช้สะดวกสบายบ่บ่จ้าบางเครื่องก็เป็นนั่นเป็นนี่
แต่ถาม
iPhone iPhone ก็ว่าติดไอคง iCloud เออพอใช้ได้ก็ซัมซุงเพิ่นหั้นก็ซื้อใหม่นั่นแหละใกล้นั่นก็ช้าแน่เพื่อสิเข้าแอปใดแอปหนึ่งได้โอ้ยบ่แม่นของง่ายหากนางบ่ถิ่มจักเครื่องเว้าเรื่องโซโซเชียลนี่แฮงใจแม้แต่เห็นคลิปข่อยลงนี่นะนางอยากคอมเมนต์หยังคอมเมนต์บ่ได้ทุกคนคอมเมนต์บ่เป็นว่าย้านมันไปถือของผู้อื่นแล้วเว้าเป็นตาอยากหัวแฮงอีหลีเดะอยากคอมเมนต์ก็บ่กล้าคอมเมนต์ย้านเป็นโทษอยู่จ้าไผเป็นย้านเป็นโทษว่าคอมเมนต์ซื่อๆก็เป็นโทษแต่ว่าความหมายภาษาเว้ากับภาษาเขียนมันบ่คือกันเพิ่นว่าจักหน่อยไปคอมเมนต์เขาแหละเขาสิว่าเราเว้าไปโลๆเลๆเพิ่นว่าซั้นแต่ละมื้อพอได้จับหน่วยนั้นขึ้นมาลูบจับหน่วยนี้ขึ้นมาลูบแล้วก็เบิ่งซีรีส์จีนว่าซั้นติดก็ติดแท้ๆอันซีรีส์จีนนั่นเออเบิ่งหมดมื้อหมดคืนก็ได้แม่ข้อยแม่ข้อยเป็นแต่ก็ความสุขของเพิ่นเด้อจ้าผู้เฒ่าอายุหกสิบสามปีอยู่ดีมีแรงเฒ่าซุมื้อนี้ก็โอเคแล้วจ้าความดันก็เป็นเบาหวานก็เป็นแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นคนที่บ่ซีเรียสบ่คิดหยังหลายจ้าตื่นมาก็ใส่บาตรแล้วก็บ่คิดหยังนะเป็นคนที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่ว่าลูกค้าเพิ่นมานี่เพิ่นเป็นคนที่เว้าแรงแหน่แต่ว่าเขาก็รู้ว่าที่จริงน่ะป้าแสงบ่มีหยังจ้าคนใจดีเด้อไผไกลไปไกลมาก็มาแวะร้านป้าแสงได้เด้อจ้า มีสูตรหน้าใสบ่สาว
มีจ้า
อืม
คอลลาเจน
คอลลาเจนอีกแหละ
คอลลาเจนเด้อ
คอลลาเจนคะคอลลาเจนต้องก็กินกับน้ำแดงๆมาหรือคอลลาเจนหยัง
เออบอคอลลาเจนผักคอลลาเจนปลา
คอลลาเจนผักคอลลาเจนปลาป้าสาวกินอะไร
นั่นเด้อ
แต่ว่าสาวจะงามเนาะนางเอกซ่องข่อยได้นี่ฮะโอ้ยเออขอพรวัดได้กับวัดนี้แหละทันใจสุด
เออ
<laughs> อันนี้นะเขาเอิ้นว่าพระทันใจจ้าสำหรับลูก <laughs> พระทันใจบ่แม่นวัดทันใจเด้อพระทันใจเด้เขาบ่ได้ว่าว่าเอาได้ว่าแม่ข่อยติดซีรีส์จีน <laughs> ว่าได้ได้สัตว์นี่ดินี่เห็นได้สักกินข้าวได้นี่ขนาดนั่งกินข้าวจ้าขนาดนั่งกินข้าวนั่งยังบ่เว้นจ้าหลักฐาน